อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ จัดของเหมือนเดิมครับแต่วันนี้พิเศษนะครับเป็นสายลงวอนะทุกคนนะก็เป็นเซตถึกนะครับที่ทุกคนอยากได้นะเซตถึกงบน้อยนะอาจจะน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็คือผมว่า normal มันอาจจะน้อยไม่ได้ครับถ้า normal น้อยผมว่าเล่นไม่ได้เลยครับเซตถึก มันจะเป็นหนัก normal แล้ว ไม่รู้ว่าบอกไม่ได้แต่น่าจะไม่เกิน3ไม่เกิน 4,000 หรอกมั้งไม่รู้นะทุกคนนะเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่า ราคาเป็นยังไงที่ผมจัดไว้แต่ผมว่าเซตถึกตัวนี้ก็คือสายกันบ้านนะผมสายกันบ้านนะกันบนกันล่างอะไรอย่างเงี้ยนะสายกันบนกันล่างเล่นกลางได้ไหมถามเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้ครับเล่นกลางก็ได้ครับผม โอเคแล้วก็อาจจะงบไม่แพงมากอาจจะเล่นพอเล่นได้อาจจะแบบว่า ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็คือแบบแต่เลือด 40,000 แค่นั้นแหละอะเลือด 40,000 ก็พอนะ ไม่รวมฉายาไม่รวม ฉายาไม่รวมสัตว์เลี้ยงนะเลือด 40,000 นะครับผมก็ สุดติ่งกระดิ่งแมวบอกไว้ก่อนเลยแต่ก็คือ อาจจะแบบทางสมดุลแบบ ไม่ได้จ๋าขนาดนั้นนะทุกคนนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทุกคนว่าชิ้นแรกผมจะเอาอะไรนะเดี๋ยวขอเอาเครื่องเลขขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็ ชิ้นแรกที่ผมจะชิ้นแรกที่ผมจะแนะนำก็แนะนำเป็นหลังครับผมหลังเจโนไซนะครับผมหลังเจโนไซราคาเท่าไหร่ครับนี่คือเซ็ตถึกคอแบบงบโคตรน้อยที่สุดในโลกเลยนะเอาแบบโคตรน้อยที่สุดเลยนะทุกคนแบบน้อยที่สุดเลยที่ทำได้นะผมจะเป็นของยูนิคนะของแรจะ แทบจะมี800,000นะผมอ่ะบวก 0.8 ครับผม ต่อมาครับผมที่ผมจะแนะนำนะผมขอแนะนำเป็น วอลเดสครับผมวอลเดสก็คือของใหม่ที่เข้ามาใหม่วอลเดส3ส่วนครับผมแนะนำเป็นเสื้อครับผมเสื้อนะ 1.7 นะครับผมบวก 1.7 นะครับผมแล้วก็แหวนครับผม 2M บวก 2M แล้วก็มือครับมือคีเยอะมากๆครับคี 7.5 ครับผม 6.5 นะผม ตี 6.7 เลยละกันนะครับผมตอนนี้ครับเราได้มาทั้งหมด4ส่วนแล้วนะผม ประดับผมแนะนำเป็นวอซามูไรนะผมประดับวอซามูไรนะครับผมอันนี้คือ 1M บะ 1M ครับ status ได้เลือดได้คีนะครับผม 1M นะครับผม บวก 7M แล้ว ต่อมาครับผมกางเกงแนะนำเป็นกางเกงผสมใหม่ครับเพราะว่าตอนนี้กางเกงผสมใหม่ราคาค่อนข้างถูกครับ ใครเจอถูกๆกว่านี้ก็ตีไป 4M นะครับผม 4M ต่อมาครับผมได้เสื้อแล้วได้กางเกงได้ประดับได้หลังได้แหวนแล้วต่อมาครับเป็นเท้าหน้าผมแนะนำนะครับ เท้าหน้าผมนะครับผมแนะนำเป็นลิงแลเพราะว่าลิงแลเท่านั้นนะเพราะว่าลิงน่าจะถูกสุดแล้วนะครับผมแล้วก็ ใส่ครบ3ส่วน4ส่วนนู่นนี่นั่นบวกของเยอะแยะนะครับผมลิงแลนะผมรองเท้านะผมอยู่ที่6M นะครับผมเดี๋ยวผมเอาอด้วยนะ 6M เปล่า4ตีไป 4.5M นะครับผม 4.5M นะเห็นปะ 4.5M นะครับผมเอาแบบเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้ถ้าใครได้บวกก็ดีไป นะครับต่อไปครับผมอยู่ที่ 7M หน้า 7M นะผม 14M นะครับผม 14M อันนี้คิด rate ของบวก7เลยนะเพราะว่า แต่ผมก็ ขอบวก7แล้วกันเนาะโอเคนะ 29M ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะ ได้ครบแล้วนะคือหน้าผมลิงเท้าลิง มือเป็นมือเดท เสื้อเดทนะครับผมแล้วก็แหวนเดทกางเกงผสมใหม่ normal อยู่ที่ 29M เท่านั้นนะครับตอนนี้นะ ต่อมาฝั่ง cash ครับแนะนำฝั่ง cash เลย นะครับผมฝั่ง cash ผมขอแนะนำเป็น ผมแฟนซีครับผมแฟนซีนะ ผมแฟนซีแพงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่าผมแฟนซีแพงหรือเปล่านะ ผมแฟนซีอยู่ที่ 65M อาจจะถูกกว่านี้ด้วยครับแต่เอาราคาตามหลักแล้วกัน 5M 5M5 ครับถูกกว่านี้ก็มีนะผมว่าเพราะว่าอะไรบวกเลือดบวก SP บวกสเปรย์บวกกัน E นะครับตัวนี้โคตรดีนะโคตรจะดีเลยนะครับผมต่อมาครับ ต่อมาเป็นหน้ากากทองครับหน้ากากทอง ก็ status เหมือนกันเลย หน้ากากทองอยู่ที่ 2M5 นะผมเห็นปะ หน้ากากทองอยู่ที่ 2M5 นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย 2.5 นะครับผม เห็นปะ เฮ้ย เอาที่นี่หน้ากากแบ็คนี่หว่าหน้ากากทองมันจะอีกอันหนึ่งอ่ะเนี่ย เอาหน้ากากทอง ขอโทษนะทุกคนเมื่อกี้ผิดหน้ากากทองอยู่ที่ 2M8 นะครับผมนี่ ตัดโหดมากๆครับมีกัน E มีสเปรย์นะโคตรเถื่อนนะบวกอีก 300,000 นะ กี้ใส่ 2.5 นะครับผมต่อมาครับ เป็นแหวนขาวครับแหวนขาวมันมีขายหรือเปล่านะแหวนขาวนะครับผม แหวนขาวอยู่ที่ 5M 48 นะครับผมก็คือ status โคตรดีเลย ตัวนี้ก็โคตรดีเลย แต่แหวนที่แนะนำอีกอันนึงก็อาจจะอยากให้เป็นแหวนคิเพราะว่าตอนนี้คิเราเหมือนจะน้อยมากๆเลยครับคิเราเหมือนจะน้อยมากๆเลยนะ คิเราโคตรน้อยเลยนะทุกคนนะผมอยากเปลี่ยนเป็นแหวนคิมากเลยตอนนี้ นะครับผมก็เปลี่ยนแหวนคิได้ครับตัวนี้แต่มันตัวนี้มันถูกที่สุดแล้วที่ผมดูมาที่ถูกมากๆเลยนะ มันได้กัน E อ่ะเราต้องเน้นกัน E ดิใช่ปะ ต่อมาครับผมแนะนำเป็น 4.8 ครับ 4.8 นะ เราได้มาแล้ว2ชิ้นแล้วเราได้3ชิ้นละได้หน้าได้ผมได้แหวนนะต่อมาครับ แฟนซีครบเซ็ตครับผมเสื้อเกงเท้านะครับผม เสื้อเกงเท้าเลยนะครับนี่ราคาเท่าไหร่ครับรองเท้า เดิมๆที่ 1.4 เท่านั้นนะครับผมเราเอา 1.4 ก็ได้ครับชิวๆนะครับ ใครมีงบเพิ่มก็เอาไปนะครับผมเอา 1.4 ครับ ต่อมาครับเสื้อแฟนซี เสื้อแฟนซีเท่าไหร่ครับ เสื้อแฟนซีอยู่ที่ 4.5 เท่านั้นนะครับผมโอเคครับบวก 4.5 นะ ได้เสื้อแล้วครับต่อไปกางเกงแฟนซี กางเกงแฟนซีได้กี่บาท กางเกงแฟนซีก็ราคาเดิมๆอยู่ที่ประมาณ 5M ครับผมเพราะว่าผมขายอยู่ 5M นะเดิมๆนะ อันนี้คือผมขายเองเลยครับแต่ก็มันไม่มีตอนนี้เราบอกเอาเดิมๆไปก่อนแล้วกัน 5M มือครับต่อไปมือวาเลนไทน์นะผมอันนี้คืองบประหยัดนะครับผมก็คือมันจะได้สเปรย์ได้ฮิตได้เลือดได้ SP ตัวนี้ก็ครบเครื่องเหมือนกัน เดิมๆไม่มีขายผมก็ขออนุญาตเอาบวก10อ110เลยไหมได้ไหม ถ้าเดิมๆผมก็ตีไปสัก ต่ำๆเลยอัพไปสัก 4M ตีไป 4M บวก 4M นะครับ ต่ำๆเลยนะ 4M นะครับผมตอนนี้เราได้ครบยัง เหมือนเราได้ตึ๊ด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 ได้ครบแล้วครับต่อมาครับ2ส่วนหลังของเราก็ผมก็แนะนำเป็น รอยัลครับตอนนี้รอยัลราคาโคตรจะถูกนะครับ หลังรอยัลแบบรอยัลใส่ได้หมดครับผมชิ้นละ 2.9 เท่านั้นนะผมหลังนะ 2.9 นะผมแล้วก็ ประดับนะครับผมประดับอยู่ที่ 3M นะครับผมบวก 3M แล้วกัน งบของเราอยู่ทั้งหมด 63.6M นะครับผม อันนี้คือเรายังไม่ยัดเราเดิมๆนะครับไม่แล้วก็ไม่ยัดลูกแก้วเลยนะครับผมแต่ status เราจะแย่หน่อยนะอาจจะไม่ได้โหดขนาดนั้นนะแต่ผมว่าเล่นได้ครับเซตนี้ ถ้าทุกคนมีงบเพิ่มมาบวกของบวกนู่นบวกนี่นะผมว่าโหด งบของเรานะผมอยู่ที่ประมาณ 63.6 นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ คูณ 30 แล้วกันเนาะเรท30 31 แล้วกันนะเผื่อแบบรับได้31ประมาณ 2,000 ครับงบ 2,000 เล่นสายถึกได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดู status นะ ผมก็ทำไปแล้วนะทุกคนนะผมไม่มีงบซื้อนะแต่ผมก็ทำให้แล้วนะครับทุกคนนะเอาขึ้นให้ดูนะ นี่เลยครับที่ผมทำให้ทุกคนดูเมื่อกี้นี้นะเริ่มต้นเลยนะก็นี่ครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นปะ ก็ ผมใส่หลัง normal เป็นหลังเจโนไซด์ครับผมบวกให้ครบแล้วนะเห็นไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็ตัวนี้ครับผมเป็นมือเดทนะครับผมมือเดทจะบวกตรงนี้ตรงนี้แล้วก็คีย์จุด 7.5 นะครับผม แหวนเดทที่ผมบอกไปครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับตัดมันเท่ากันที่ผมดูเลยพี่เชื่อไปดูได้เลยนะครับผมนี่อันนี้ผมบวกให้หมดแล้วนะทำหมดแล้วนะ ทำการบ้านมาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ครับลิงก็นี่60 60 60 60 60 60นะ แต่ผมยังไม่ได้บวก3ส่วนหรือว่าโบนัสที่ใส่ครบ3ส่วนนะครับเดี๋ยวผมบวกไปที่หลังนะกันเนาะตอนนี้ครับงบแค่ 2,000 ได้ขนาดนี้ทุกคนคิดว่าไงอ่ะ สายถึกไม่ได้ทำยากๆง่ายๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ ที่ผมบวกไว้เห็นไหม นี่บวก 1,000 นะไม่ใช่100นะใส่ผิดแล้วเนี่ยโอ้โหง่วงนอนเมื่อคืน นี่แหวนนะครับผมแหวนเอ้าคีหายไปไหน10นี่หรือใส่คี10โอ้โหลือจะรั่ว ว่ามีคี10ด้วยนะครับแหวนตัวนี้นะลืมนะครับโทษโทษโทษนะครับ ตัวนี้บวกนี่ครับประมาณนี้ครับเท่ากันหมดนะครับเห็นปะผมทำให้หมดแล้วนะครับผม อันนี้รองเท้า อันนี้มือครับที่ผมบวกไปให้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะได้ status ตามนี้ครับผม1,000 2,000ของเรานะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบวกลิงก่อนครับ ลิง3ส่วนได้อะไรครับตอนนี้ เพราะตอนนี้ผมใส่3ส่วนมีมือเดทนะครับผมมีเดทนะผม3ส่วนนะครับผมแล้วก็จะมีลิง3ส่วนนะครับแล้วก็จะมีอันนึงก็คือแฟนซี3ส่วนนะครับเรามาดูกันว่า status มันได้อะไรครับแฟนซี3ส่วนได้ hit def 140 spe def 140นะครับผม ขออนุญาตบวกไปเลยแล้วกันทั้งหลังแล้วกันนะผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมข้างหลังครับผม แล้วก็วอซามูไรวอ ได้อะไรวอเดสใส่ครบ3ส่วนได้คี6.5ครับผมมาใส่6.5ครับ โอเคพอได้43อยู่นะผมยัดลูกแก้วผมว่าเล่นได้นะผมต่อมาครับผม ลิงใส่ครบ3ส่วนได้อะไรครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะลิงใส่ครบ3ส่วนได้ cri damage 10นะครับผม cri damage 10เลยนะครับผม แล้วก็ได้เป็นฝั่งอ defense อีก110เลยนะครับผมก็บวกไปครับ ก็จะเป็น250ตัวนี้ก็จะเป็น250นะครับตัวนี้110 110 110อ่ะ status ของเราก็จะประมาณนี้เลยครับผมก็งบ 2,000 บาทนะครับผมก็โห เวอร์วังอลังการงานสร้างมากครับผมก็ อันนี้คือยังไม่ได้ตีบวกนะครับผมเดิมๆนะครับผม 1,500 ครับผมตี 1,500 นะสเปรย์ 1,600 นะครับผมแล้วก็ hit def 1,300 นะครับผมแล้วก็จะเป็นฝั่งตัวของกัน E 2,080 นะผมเลือด 38,000 เลยครับผม SP 14,000 นะคิ 4.3 นะผมคือใส่ยัดคีได้ครับผมเพราะว่าบอกว่าน่าจะโหดอะตอนนี้นะ แล้วก็ cri damage 108 เลยครับงบ 2,000 นะผมย้ำว่างบ 2,000 นะ ถ้าพวกคุณ คิดว่างบ 2,000 มันแพงไป แล้วตอนนี้ครับผมคิดว่ามันเขาเรียกว่าไงมันคีเราน้อยเราก็ยัดคีไปดิรออะไรอะคีมันถูกตอนเนี้ยใช่ปะล่ะ ยัดคีไปดิสัก9ลูกอะยัดไป9ลูกแล้วกัน ตอนนี้ลูกละ500,000ครับ9ลูก9ลูกก็ 4.5 เองอะทุกคนเอาดิ4.5 เองนะทุกคนนะ9ลูก 4.5 นะผมบวก 1.7 นะครับมัน 1.7 นะผมขออนุญาตเครื่องคิดเลขก่อน 1.7 นะ 1.7 1.7 1.7 คูณ 9เท่ากับ 15.3 นะครับอ่ะบวกไป 15.3 นะครับ บวกไปอีก 15.3 อ่ะบวกไปอีก 15.3 นะตรงไหนช่องนี้แล้วกัน 15.3 ปรับเป็น 58 แล้วทุกคนเห็นปะ ผมว่า 58 ก็พอเล่นได้นะคีสายตัดนะหรือว่าทุกคนจะเปลี่ยนจาก แหวนอะแหวนตัวไหนอะแหวนตัวเนี้ยแหวนทองอะเนี่ยแหวนตัวเนี้ยไปเป็นคีก็ได้ครับผมเชื่อดันคีให้มันเพิ่มขึ้นนะ เพื่อดันคีมันเพิ่มขึ้นนะแหวนตัวไหนที่เพิ่มคีอะไปดูเอานะครับผม ไปดูเอาเลยหาได้เลยครับผมแต่ตัวนี้งบ 2,000 ได้ประมาณนี้ผมว่าเล่นได้โหดๆเลย ผมว่า มันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นแต่ผมว่ามันตบตายหมดอะโอเวอร์อะเนี่ยตบตายหมดอะฮิต 1,600 อะตบตายหมดเลยครับโอเวอร์มันบางอยู่นะครับ ที่ผมดันสเปรย์เยอะๆเพราะว่าลูกแก้วสเปรย์มันไม่มีครับผมเลยดันสเปรย์ลูกแก้วเขียวยังพอยัดได้นะ ลูกแก้วเขียวมันยังพอยัดได้นะอ่ะใส่บวก12 12ลูกก็เท่าไหร่อ่ะ600แล้ว 2,000 แล้วเห็นปะ ไหนจะตีบวกออีกอะทุกคนคิดเอาดิ ใช่ปะล่ะตีบวกองตีบวกออีกอะผมว่านี่เดิมๆนี่โหดสัสๆแล้วนะ หาที่ไหนไม่ได้นะครับทุกคนสายนี้นะผมก็ ลองไปทำตามกันได้ครับหรือว่าใครชอบวอลนะผมก็ลองไปใส่กันได้นะงบแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะผมสายถึกนะครับผม โอ้โหแล้วโหดสัสๆเลยครับผม 3,800 แล้วมีฮิตมีสเปรย์นะผมมีกันอีนะผมมีเลือดเกือบ 40,000 นะใส่สัตว์เลี้ยงใส่ฉายาไปก็ 40,000 นะครับผม ใส่แพนกวินไปบวกอีก 2,000 ก็เป็น 40,000 แล้วครับผมแล้วก็ ใส่ฉายาไปอีกฉายาที่แบบผมแนะนำก็ ฉายาแนะนำเบาๆครับงบน้อยฉายาที่ผมแนะนำก็ฉายาดีมครับผมฉายาดีมเขียนไงว่าผมก็เขียนไม่เป็นวะเดี๋ยวผมขอดูดีมเหรอ DRE อ่ะดีมเหรอ เนี่ยฉายาดีมนะครับผม ถาวรอยู่ที่ 3M เท่านั้นเองอ่ะผมว่ามันบวกเลือดอีก 1,200 เลยนะ มันบวกเลือด 1,200 นะคนที่ไม่มีงบอะไรเงี้ยผมว่าใส่ได้นะฉายาดีมนะหรือว่าจะเป็นฮาโลวีนสีน้ำเงินก็ได้ ถ้าฮาโลวีนสีน้ำเงินมันจะได้ ในเรื่องของคีขึ้นมาเพิ่มนะครับผมคีอีก3นะแต่ผมเลือกเป็นฉายาดีผมว่างบน้อยๆผมก็ทำได้ประมาณนี้แหละ ก็ผมว่าโหดนะครับงบ 2,000 เล่นได้ขนาดนี้ผมว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ งบ 2,000 เท่านั้นนะครับผมก็ใครมีงบเพิ่มไปตีบวกถ้าผมแนะนำนะผมแคสฝั่งนี้ครับผมใส่ได้ยาวๆแต่ normal ครับผมถ้าเรามีงบเพิ่มผมก็แนะนำเป็นประดับซามูไรประดับพาลาดินมันจะได้2คินะจะมี2คินะครับผมเป็น ผมพาลาดินก็ได้ครับราคา 5M 6M นะกางเกงพาลาดินใส่เป็นเสื้อมือหน้าเป็นเบสอะไรเงี้ยครับ แหวนก็ไปเป็นพวก แลโกเลมอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ ก็ผมว่าเซตนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะครับผมงบ 2,000 บาทก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันเนาะก็มันเป็นงบสายถึกนะ หรือใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสายไหนก็บอกกันได้นะครับผมก็ใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับสายไหนก็บอกกันได้คอมเมนต์กันได้นะสายฟาร์มก็ทำให้ไปแล้วนะครับผมงบ 1,000 เวล30ก็ทำให้ไปแล้วคนขอแบบว่าทำเวล30ผมก็ทำให้ไปแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมขอจะทำสายถึกให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะก็วันนี้ผมก็ทำสายถึกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมและให้กำลังใจผมตลอดนะ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้ครับผมวันนี้ก็ทำสายถึกเผื่อทุกคนอยากวอนะช่วงนี้ก็ วอกำลังมันๆเลยกำลังเดือดๆเลยนะทุกคนนะก็เอาดิทุกคนอยากวอก็มาได้ผมก็เริ่มจากแก๊งเล็กๆ ไต่เต้าไปแก๊งใหญ่ๆไต่ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันไดไปนะผมก็อยากให้ทุกคนลองวอกันเยอะๆนะสนุกนะผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกนะเรื่องวอ PVP นะผมมีการลงดันมีการขายของส่วนมากก็จะขายของไม่ค่อยออกกัน <laughs> นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ